เมนูต่อไป หมูกรอบทอดกระเทียม อืม อืม หอมหอมพี่น้อง อ้ายมันเป็นตาแซ่บแต่อีพ่ออีแม่เขาเอ่ยอู้เข้าเพิ่นก็งามงามเนาะใส่จานมาก็งามเก่งพี่น้อง อือหือบัดเนี่ย ตาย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 เดี๋ยวเนี่ยเป็นตาแซ่บแท้พูดนะถึงสุกี้ถึงกุยซ้ายบัดนี้เขาสิกินเบิดบ่ อือหือ อือหือมันหอมอะหอมกระเทียมพี่น้อง เขาบอกเขาใส่ได้เลยป่ะเพราะว่า มันมีหลายเมนูเขายังเขากินบ่เบิด อือหือห้างจานเดียวครับพี่น้อง สั่งไปสั่งไลน์แมนก็ได้ สั่งอัน เนี่ยก็ ช้อปปี้ฟู้ดก็ได้ เปิด สิบเอ็ดนาฬิกาฮอดสามทุ่มเอามากินข้าวเที่ยงมากินข้าวแลงซะนะ เขาเห็นเขาเจ้านางกินข้าวแลงกันไล่ไล่ตอนนี้นะ ไล่ครูมาสวิตบ้านแววเดี๋ยวเขาจะส่องไปให้เบิ่ง อือหือ พี่น้อง กระเพาะปลาเข้าไปถ้วยหนึ่งแล้วหอมห่วยๆ เฮ้ยช้อนตก อันนี้ก็อีกจานหนึ่ง กุยซ้ายอีก ไป บัดนี้ สุกี้สูตรโบราณอีกเขาสิกินเบิร์ดบ่พี่น้อง โอ้ยจำเป็นต้องโทรเรียกหูหูหยินกับ โทรเรียกหูหยินกับเรียกเรียกเรียกอาตี กับลูกค่อยมากินก่อน <laughs> มากินซอยพอเนี่ยลูกเอ้ยเมียเอ้ยวะอืม ทั้งที่เขาเป็นเจียเจอนะสนุกกินเขา จังหวะเขาติวันเดือปีนะเขาวันคักๆร้านแต่ละร้านแซ่บนั้น อึ้งกิมกี่นะ เป็นอาหารไทยสตรีทฟู้ดอาหารจานเดียวแล้วก็ผสมผสานกับอาหารจีนจัดร้านนี้สวยงามมากห้องแอร์นะตากแอร์เย็นเฉียบๆเลยตอนนี้นะพี่น้องเอ๋ย ว่ามาจากเมืองจีนจากเมืองจีนมาอยู่เมืองไทย <laughs> โอ้เจ็บมาสิเศร้าเราก็ว่าเศร้าดอกพี่น้องหมูมันกรอบดี แบบหมูกรอบเนาะโอ้แซ่บเก่งพี่น้อง เออลืมบอกว่าเพิ่นมีโครงการคนละครึ่งนำเด้อที่รัฐบาลแจกคนละครึ่งนะมาใช้ที่ร้านอึ้งกิมกี่ได้พี่น้องเอ๋ยอืมเพราะว่ารัฐบาลช่วยวันละสองร้อยแล้วก็ออกเพิ่มอีกสองร้อยไง อย่าลืมมานะอึ้งกิมกี่อาหารจานเดียวแซ่บพี่น้องเอ๋ยกินจนได้เดือดไว้หลายจาน จะผักกับแม่อีบอยแม่ก็เอ๋ย เป็นอาหารยามมื้อแลงก็ได้อาหารยามมื้อสวยก็ได้ อุ้ยคือกินหลายเท่าละแนวอื่นสิได้กินบ่เนี่ยพี่น้อง โอ้ยเขาคือเว้าดังแท้ป่ะข้างนอกคนหลายหลายเขาสิบอกว่าข้างนอกคนหลายหลายตอนนี้นะ เพิ่นให้ค่อยอยู่ในห้อง วี ไอ พี ผู้เดียวเองวะ <laughs> เขาจะจองเบิ่งข้างนอกเขาสิพาถึงเจ้าซองเบิ่งข้างนอกเขาสิว่าค่อยตัวคนน่ากิน ครับพี่น้องลูกค้าเพิ่นมาเรื่อยๆก่อนนี้นะโอ้โหเป็นร้านที่ขายดิบขายดีร้านหนึ่งเลยนะอืมข้างนอกเลย ไปซองข้างนอกก็ไปซองข้างนอกก็คน ข้างนอกนะคนก็ไล่เก่งพุ่นนะพี่น้องพุ่นนะทางนี้ก็มีเด้อนะเอฟเอทางนี้นะป๊าดขายดิบขายดีให้พากันมาลองเด้อร้านอึ้งกิมกีอยู่ติดกุดปองพี่น้อง